ค่ะก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะ เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครนะคะ การ์ดชื่อว่านิโคเนาะก็ skill นะคะก็คือทุกครั้งโอกาสทอยเต๋าของฉันนะ โอกาส 100% นะคะ สร้างแบตเตอรี่สายฟ้า ในพื้นที่ของฉัน เมื่อตกแบตเตอรี่สายฟ้าจะสร้างแลนด์มาร์คโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะไปยังพื้นที่ถัดไปของฉันทันที แล้วก็ผลักฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในเส้นทาง อันนี้ผลักร้อยเหรอ ผลักร้อยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องลองนะ มันมีอะไรไม่รู้อีกเนี่ย จะไม่ถูกสร้างในตำแหน่งตัวละครของตัวเองอยู่ อะไรไม่รู้นะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะคะ เมื่อมาตกพื้นที่ของฉันโอกาส 8 6 68 68 68 นะคะ ที่จะชาร์จ สามารถชาร์จได้สูงสุด 2 ขั้น เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีจะป้องกันการสูญเสียโล่ โล่คืออะไรเหรอ โล่คือป้องกันการโจมตี หนึ่งอย่างที่ตัวละครของฉันตกเป็นเป้าหมาย โดยทุกครั้งที่ป้องกันจะเสียโล่1ขั้น การโจมตีที่ป้องกันได้ บังคับเคลื่อนที่ยึดการ์ดดวง อ๋อ ตามนี้นะ แล้วก็ buff นะคะ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะคะ โอกาส 80% นะ ยกเว้นค่าผ่านทางนะคะ แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันที 2 ครั้งนะคะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส 45% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม นะ ก็เราต้องลองนั่นแหละ แต่ฮอลลี่ไม่ปิดการ์ดมาเนิ่นนานเลยนะคะ จังหวะนี้นะ อะไรออกยาก ทุกคนหาแบบนี้อีกแล้ว ก็ A1 A2 A3 นะ แล้วก็ A บวกหมวกนะคะ แล้วก็เป็นแบบวิ่งเนาะ A บวก เพราะฉะนั้นเราจะหา A ทั้งหมดนะ อย่างละ6ใบเลยนะคะ 1 2 3 อย่างละ6ใบเนาะ แล้วก็ A บวก2ใบนะ ปะ เราจะไปลองกันนะคะ มีการปรับการตั้งค่ากราฟิกอะไรไม่รู้นะ อ่ะค่ะ แล้วก็จะมีรางวัลเนาะ มีกรอกโค้ดด้วยนะคะ ก็ฝากโค้ดไว้ให้เพื่อนๆกรอกให้ด้วยนะ <laughs> อ่ะ มันได้อะไรบ้างเราก็ยังไม่รู้นะ DBAE 3F นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เนาะ นั่นแหละ แล้วก็มีรางวัล login นะคะ login รายวันจะเป็นการ์ดเนาะ ก็ประมาณนี้ทุกคนมันได้แต่การ์ดนะ ใช่ไหม ไม่รู้อะ เราก็ยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะคะปะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันแล้วนะ เรามีเพชรอยู่ 6,700 ทุกคน ไม่ใช่ 7,000 อือหืออ่ะ โอ้ย 4,000 ลูกอมดาว ตกใจหมดเลย นึกว่าสุ่มทีละ 4,000 อ่ะ เราลองเอา 4,000 ไปก่อนแล้วกันเนาะ ได้ 5 ใบเลยว่ะ 3 มา 1 แล้วนะคะ เราหา 3 6 ใบนะ อ่ะ 200 แรกนะคะ อึบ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  2 กับ 1 นะ 2 2 2 หมวก A บวกคงจะง่ายนะทุกคน แต่ว่า A3 อ่ะคงจะยากนะคะ เดี๋ยวขอไปอันนี้ก่อน ไปอะไรวะ ไปลบการ์ดทิ้งก่อนนะ ป่ะค่ะ เดี๋ยวเราสุ่มต่อเลยนะ ก็ช่องมันเต็มไว มันอัพใหม่ เราไม่รู้ว่ามันขยายได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูเนาะ อ่ะ อึบอึบอึบ 3 มา 2 ใบแล้วนะคะ ตอนนี้เราขาด 3 อีก 4 ใบเลยนะทุกคน S มาเลยได้ไหม มาแต่หมวกนะตอนนี้นะคะ อ่ะ อึบอึบอึบ อือหือ มาอีกหน่อยได้ไหม HonlyPH น้อยอะค่ะ ดูดิ 2 กับ 1 นะทุกคน อือหือ 1 ล้วนเลยนะคะ ป่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองมารวมสักหน่อยนะคะ ก็ ถ้ารวมได้ S ก็จะดีนะ S บวกมาเลยก็ได้นะ <laughs> อ่ะ คู่แรกค่ะ อึบ อือหือ ว่าเละ ไม่น่าได้นะ อันสุดท้ายมาเลยนะคะ ลางไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้ <laughs> อึบ อือหือ ดาร์กเอเทลนะ ก็คู่สุดท้ายนะคะ มาหน่อย ปะ เราสุ่มดีกว่านะทุกคน <laughs> มันจะได้ไม่เปลืองทองนะคะ ปะ สุ่มเอาเนาะ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ค่อยหานะคะ อ่ะ อึบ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  อือหือ หมวก อ่ะ ยากแล้วอะค่ะ มาใบเดียวเองนะ ตึบตึบตึบ 2 กับ 1 รัวๆเลยนะคะ อ่ะ 3 ไม่มาอีกเลยนะ 3 ได้หลุดออกไปจากเราแล้วนะคะ <laughs> 3 2 ได้อยู่นะ ถ้ามาเรื่อยๆก็ได้อยู่นะ 2 2 1 นะคะ เต็มอีกแล้วทุกคน มันขยายได้ไหมวะ เดี๋ยวเราไปดูเนาะ เต็มมันเต็มแล้วทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราขายเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดของแถมกันเนาะ ทุกคนเรายังไม่ได้ A บวกที่มันเป็นตัววิ่งสักใบเลยอะ ตอนนี้เราไม่ได้ขาดแค่3นะคะ <laughs> เราขาด A บวกด้วยนะทุกคน หมวกมันมาแต่หมวกอะ แต่อีกอันหนึ่งมันไม่มาเลยนะ อ่ะ หนึ่ง หนึ่งอีกแล้วนะคะ เราจะหมดตัวทุกเว้นไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราสุ่มต่อเลยนะคะ อึบ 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 อ่ะ 1รัวๆนะคะ 1กับ2นะ ไอวิ่งมาแล้ว แต่เราก็ยังขาด A3 อยู่อีก2ใบเลยนะ มาแต่2อะทุกคน เปลี่ยน2เป็น3ได้ไหมพี่จีจ๋า พี่จีจ๋า 1กับ2อีกแล้วนะคะ อึบ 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 A บวกเราครบแล้วทุกคน เราขาดแต่อันนั้นแหละ แต่3 อือหือ เงียบกิ๊บ เต็มอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะ รับไปก่อนนะ แลกไปเลยนะคะ ไม่ได้อะ เรากลัวมันหายอะทุกคน แลกเปลี่ยนน่าจะหายนะ ถ้ามันไม่หายไปมันจะเขียนว่าไม่หายไปนะคะ ก็เราขาด A3 อีก3ใบเลยทุกคน <laughs> ไม่ใช่น้อยๆนะ 3ใบเนี่ย เดี๋ยวไปขายก่อนนะคะ อ่ะ ทุกคนคะ เราจะสุ่มต่อ แล้วเปิดแพ็คแถมหรือยังวะ ยังนะ เดี๋ยวเราขอแพ็คแถมก่อนนะ เผื่อ S มาเลยนะคะ <laughs> อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ 2นะ ได้3มาสัก2ใบก็ยังดีนะ พี่จีจ๋า 1นะคะ อะไรอีก 1 อ่ะ 1รัวๆ 2 อ่ะ 2,700 สุดท้ายนะคะ อึบ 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 <laughs> อีวิ่งพอแล้วไม่ต้องมาวิ่งใกล้แล้วเหนื่อยแล้วนะคะ มาขอ3มาหน่อยได้ไหม อึบ อือหือ อย่างอื่นไม่ออกเลยนะคะ 1ล้วนค่ะ อ่ะ เอาที่สบายใจเลยนะ 2 2 1 ทุกคนเราใกล้แล้วนะ 2 2ล้วนอีกแล้ว แล้ว3ไปไหนล่ะ อือหือ 1,500แล้วนะทุกคน 1อีกแล้ว เต็มอีกแล้ว <laughs> ทำไมมันยากเย็นแบบนี้อะคะ อ่ะขายก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดแพ็คแถมก่อนนะคะ 2เขาว่ากันว่าตัวนี้โหดจัดเลยนะทุกคน แต่เราไม่ปิดอะ เราไม่ปิดอะค่ะ 1นะคะ 1อีกแล้ว ปิดเกมแล้วนอนไหม ง่ายกว่านะเนี่ย 2อ่ะมาแต่1กับ2นะคะ ไปเอาให้หมดเลยแล้วกันเนาะ ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะ อ่ะ1กับ2นะคะ เฮ้ยทุกคน เราจะหมดแล้วนะ หมวกมาอีกแล้ว อึบอึบอึบ อือหือ <laughs> ดับเบิลหมวกมาเลยนะคะ อ่ะ เอาให้หมดแล้วกันเนาะ 1 1 สุดท้ายแล้วนะ อึบอึบอึบอ่ะทุกคนเราขาด S อีก1ใบนะคะ สรุปนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองรวมอีกสักหน่อยนะคะ สัก3คู่ทุกคน อือหือ มันไม่ได้อ่ะ 4คู่เลยนะ อึบ มอร์กาน่า อะไรอีกล่ะ อึบ อือหือ ตัวเดิม <laughs> มาอีก2ตัวเนี่ยแหละ อ่ะ เอาเข้าไป อึบ มาอีกตัวเนาะ เราไม่ปิดอะทุกคน เรายังเหลือ อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราเปิดแพ็คแถมก่อนนะคะ 1นะ 2แล้วก็1แล้วก็1มาแต่1ว่ะเฮ้ย 2อ่ะ บน1มันมา2อ่ะ บน2มันมาอะไร มา2นั่นแหละ พอนะคะ <laughs> ทุกคนเราไม่ปิดอีกแล้ว เอี่ยงวะ อ่ะ เอาการ์ดท็อปไปนะ อือหือ ท็อปมาก พอนะคะ ก็ เรายังขาด3อีกตั้ง3ใบทุกคนเราคงไม่ปิดนะ เพชรเราก็หมดนะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีเนาะว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างนะคะ ในที่มันอัพใหม่มาเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพยายามหาการ์ดมารีวิวให้ดูเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ